ตอนนี้แอร์เอเชียเรียกชมพู่ไปสัมภาษณ์ใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาติดปีกเหมือนเดิม สิงคโปร์ก็มาพอดีแล้วก็ติดปีกด้วย คือมันเหมือนกับแบบอดีตมันย้อนกลับมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนภาพเพิ่งเกิดเมื่อวาน
ทางที่ต้องเลือกใช่ไหมเป็น
ใช่ค่ะ
สองสายที่อยากได้ที่สุดทั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาตลอดชีวิตก่อนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลือก
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลือก วันนี้ Take Off Talk วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับน้องชมพู่
เย้
ติดปีกตั้ง 3 สายไม่ว่าจะเป็น แอร์อาระเบีย สิงคโปร์แอร์ไลน์ แอร์เอเชียนะ ก็แบบถือว่าแบบเป็นน้องคนเก่งมากๆ พี่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะแบบว่าเชิญชมพู่มา
ใช่
กว่าจะได้ 3 สายแบบนี้ยากไหม
ยากมาก <laughs> ถามว่าร้องไห้ไปกี่ยกแล้วดีกว่า
ได้ข่าวว่าก่อนจะได้สายแรกเนี่ยสมัครมาเยอะมากสมัครมากี่สาย
ค่ะ สายแรกกว่าจะได้สายแรกสายแรกที่ได้ก็คือแอร์เอเชียค่ะตอนนั้นสมัครมาทั้งหมดประมาณ14สาย14ครั้ง10กว่าสาย
14 ครั้งก่อนจะได้แอร์เอเชีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ my god เยอะมาก
สมัคร สมัครมาตั้งแต่อายุ19
ฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้
ถามได้หรือเปล่า
<laughs> ปีนี้ ปี10 ปีแล้วใช่ค่ะ
10 ปีแล้วโอ้ย นี่คือเรื่องของ10 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเรื่องของ10 ปีที่แล้ว
โอ้ย
วันนี้ก็ยังไม่หยุด
สมัครตั้งแต่19เลยเหรอ
ใช่ค่ะคือเรารู้ตัวแล้วตั้งแต่แรกว่าเราอยากเป็นแอร์ก็คือเก็บข้อมูลมาตั้งแต่อายุ15คือรู้แล้วว่าเป็นแอร์มันต้องเรียนจบอะไรอะไรยังไงคือเราจัดการตัวเองตั้งแต่อายุ15 แล้วค่ะพอตอนนั้นมหาลัยอะค่ะเรียนอยู่ที่ไต้หวันก็มีกาตาร์อิมิเรตมาเปิดรับสมัครค่ะตอนนั้นเรายังอายุ19อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีอะอยากลอง
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อ่า
ใช่ก็เลยไปลองค่ะเริ่มลองตั้งแต่อายุ19 เลย
โอ้อันนี้นี่ไม่เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าแบบว่าลองตั้งแต่อยู่ที่ไต้หวันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่สมัครตอน19เนี่ย มันแบบว่าเอออยากลองไปเฉยๆหรือว่าอะไรคือแบบ
อยากไปเฉยๆเพราะว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเอ๊ะสายห้าดาวมันมีอะไรบ้างเอ๊ะแอร์แขกเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากไปเพื่ออยากรู้ว่าเอ้ยเขามี
อืม อ่า
process ยังไงแต่ละที่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้เตรียมตัวหลังจากที่เราเรียนจบค่ะ
หลังจากไต้หวันปุ๊บก็มาไทยเริ่มสมัครเลยไหมหรือว่าแบบรอเรียนจบหรือยังไง
ใช่ค่ะ กลับมาไทยก็คืออ๋อตอนนั้นที่ยังอยู่ที่ไต้หวันนะคะก็เรียนจบมหาลัยแล้วก็ทำงานต่อที่นั่นแป๊บหนึ่งค่ะแล้วพอกลับมาไทยก็เริ่มสมัคร
อ๋อ อ่า
อีกครั้งค่ะตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณ21ค่ะ 20 21
อื ม
ค่ะ
เคยคิดไหมว่าตัวเองจะมาได้ถึง3สายขนาดนี้
ไม่คิดค่ะคิดแค่ว่าสายเดียวพอแล้ว
<laughs> แล้วตอนที่ได้3สายรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะคือ
อืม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 
จากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องภาษาที่สามตอนนั้นก็ยังไม่มีคือมองไม่เห็นทางเลยค่ะว่าตัวเองจะมาเป็นแอร์ได้ยังไงเพราะว่าในความคิดของเราอะค่ะการเป็นแอร์มันต้องโหเก่งนะใช้ทักษะหลายอย่างเลยภาษาก็ต้องเป๊ะบุคลิกก็ต้องดีแบบเฮ้ยเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเราคิดภาพตัวเองไม่ออกค่ะพี่มีนา
อืม นี่แหมดูไม่เป๊ะไงดูสิดูแบบว่า
การเวลามันเปลี่ยน
หา หุ่น slender ขนาดนี้เออสาวเป๊ะขนาดนี้
ค่ะ ก่อนจะมา slender ได้น้ำหนักเคยเกินประมาณ10โล
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
น้ำหนักเคยเกินเหรอ
ใช่ค่ะน้ำหนักเคยพุ่งทะยานไปประมาณแบบ60กว่าค่ะ
อันนี้ตอนไหนเนี่ยตอนตั้ง
ตอนที่เรียนมหาลัยแล้วก็ช่วงที่
อ่า
ยังสมัครแอร์อยู่ก่อนใช่ก่อนเราจะมาเจอกันใช่ค่ะ
ก่อน ก่อนเราจะมาเจอกัน <laughs> เราเคยแบบว่าอวบมาก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บุบบับบุบบับ
ไอ้แต่ว่าเราไปอยู่ไต้หวันเราไม่ได้ภาษาจีนเหรอ
ใช่ค่ะตอนแรกอ่ะคือไม่ได้เลยเรียน basic ที่ไทย6 เดือนนะคะก็คือได้แค่แบบกินข้าวดูหนังเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยที่นู่น
อืม อืมอืมอืม อืม
เราเรียนทั้งหมดก็เรียนเป็นภาษาจีนก็เลยแบบ
แล้ว
สภาพแวดล้อมมันบังคับ
เอาแล้วกลับมาได้ภาษาจีนปะ
ได้ค่ะ
อ่าก็คือได้ภาษาจีนแหละตอนนี้พอกลับมาไทยแต่ว่าหลายคนบอกว่าได้ภาษาจีนมันเป็น
ได้ ได้ค่ะใช่
advantage แต่ก็ไม่ติดอยู่ดี
ใช่ไม่ติดค่ะ
สมัครหลังจากนั้นหลังจากได้ภาษาจีนเนี่ยสมัครเป็นอีก10กว่าสายก็ยังไม่ติด
ใช่ค่ะ ตก pre-screen หมดเลย
เฮ้ย pre-screen เลยเหรอแบบรอบแรกเลยเหรอ
pre-screen ยิ่งกว่า pre-screen คือส่งออนไลน์ไป ได้
อืม
reject กลับมา
หุย
<laughs> ไล่มาเลยกี่สายดีกว่าจริงๆเพราะว่าแทบจะทุกสายอะค่ะที่เขารับลูกเรือไทยหนูสมัครเกือบหมด
คนเขาจะบอกว่าเฮ้ยได้ภาษาจีนอ่ะเป็น advantage แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอ่ะตกทุกสายเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ใช่หนูก็นั่งคิดทบทวนนะคะว่าเพราะอะไร หนูก็เลยอ่ะไหนลองเปลี่ยนการแต่งหน้าดูเพราะว่าแต่ก่อนอะหน้าจะเราจะยังแต่งหน้าไม่เป็นนะคะเหมือนแบบหน้าเราจะยังแบบเอ้ยแต่งไม่แน่นอย่างเงี้ยค่ะจะยังกรีดตาแบบไม่ถูกใจเขาเหมือนเวลาเราไปแต่ละสายค่ะมันก็จะมีลุคการสมัครของแต่ละสายแบบโทนสีที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังศึกษามาไม่เยอะขนาดนั้นเราก็ลองปรับเปลี่ยนดูอะค่ะหรือแม้กระทั่งชุดที่ใส่ไปสัมภาษณ์อะค่ะให้มันเหมาะกับสายนั้นๆมากขึ้นนะคะ
อืม อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า culture อะโทน เออ อืม ในมุมของเราอะความยากของสิงคโปร์กับความยากของแอร์อาระเบียหรือความยากของแอร์เอมันอะไรมันยากตรงไหนดีกว่า
ทางอย่างของแอร์อาระเบียค่ะจะยากตรง process
อ่ะ process เยอะ
เยอะ อ่ะคนสมัครเยอะคัดออกเยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่ละรอบก็คือจะตัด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 ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างแอร์เอเชียเนี่ยหนูว่านะด่านยากสุดคือ
อ่ะ
pre-screen
อ
จืริง
ม
เพราะว่าเป็นเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงแล้วแบบ first impression นะคะบางคนแบบว่าให้เดินลากกระเป๋าให้ดูอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเราโดนทำการแสดงไหม
หนูไม่โดนค่ะรอบหนูเป็นรอบจ
อ่าไม่โดนการแสดงหรอี
น
อ๋อ เราได้รอบจีนอ่า
ใช่ค่ะก็คือ process วันเดียวจบปึ้ง
อ่า
แค่ครึ่งวันค่ะ
ก็อาจจะแบบว่ารู้สึกแบบว่า feel easy กว่าแอร์รอบแอร์เอปกติที่
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ารอบ AA ปกติของพี่หนูอ่ะก็คือ
เออ
กี่วันนะน่าจะ2-3 วันหรือเปล่าคะสามวันใช่มี pre-screen เสร็จแล้วก็อีกวันถัดไปเป็นกรุ๊ป
3 วันใช่ไหมเออเออเออ อ่ะแล้วก็ final
แล้วก็ถัดไปก็ final ใช่
เออบางคนแบบทำการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็อันนั้นก็อาจจะแบบว่าโหดกว่าแต่ว่าพอเป็นรอบจีนมันก็อาจจะแบบ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรอบจีนก็คือรอบเดียวสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษจีนไทย
อ่า
แล้วก็มีทดสอบทางอารมณ์มาค่ะ
อ่ะ
ใช่วัด
วัด ทัศนคติอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ทัศนคติใช่ค่ะก็จบ
อ่ะแล้วเรา part ของสิงคโปร์ล่ะ
สิงคโปร์เอาจริงๆอ่ะเหมือนหนูมีประสบการณ์มาก่อน
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นนะคะสมัครสิงคโปร์ครั้งแรกอ่ะก็เข้าไปจนถึง final เลย
อ๋อเคยเข้าไปถึง final แล้ว
ใช่ค่ะเราตก final
อ๋อ
<laughs> แต่อันนั้นเมื่อ5 ปีที่แล้วค่ะ
ก่อนที่จะไปเป็นแอร์อาระเบีย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเรามาสมัครสิงคโปร์แอร์ไลน์อ่ะหลังจากที่เราเป็นแอร์ของแอร์อาระเบียไปเรียบร้อยแล้ว
หมายถึงว่ารอบที่ได้ล่าสุดอะค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รอบที่ได้รอบที่ได้เนาะอ่าอ่า อ่ามันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเออเคยเห็นบรรยากาศนี้แล้วมันก็แบบเออ
ใช่ ใช่
ก็ได้อยู่อะไรอย่างงี้ไหม
ได้อยู่จะมันเหมือนลดความตื่นเต้นค่ะ
อ่า อ่าโอเคเราสมัครมาสามสายเราคิดว่า อะไรที่ทำให้ได้แอร์อาระเบียอะไรที่ทำให้ได้แอร์เอเชียและอะไรที่ทำให้ได้สิงคโปร์มีไหมมันต้องมีจุดไหม
มีมันหนูว่ามันมี
เออ คือหลายคนอ่ะแบบขุย แค่สายแรก
<laughs> ค่ะ
ยังยากเลยอ่ะแต่ว่าเราติดถึงสามสายอ่ะน้องๆน่าจะแบบว่าอยากรู้ trick เออหรือแบบ เอ้ยพี่ชมพู่ทำได้ยังไงคะอะไรอย่างงี้เออ
ค่ะเดี๋ยวหนูเริ่มจากสายแรกเลยดีกว่าแอร์เอเชียตอนนั้นน่ะหนูคิดว่าด้วยความที่เราอะสมัครมาเยอะมากหลายสนาม
อ่ะ อ่ะ อืมอืม
มันเหมือนมันลดความตื่นเต้น
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่อนคลายเรารู้วิธีที่จะแบบเอ้ยเราควรถามตอบกับกรรมการยังไงเราควรเข้าหากรรมการยังไงแบบเนี้ยค่ะมันเลยทำให้เราอะรู้สึกแบบเอ้ยเริ่มขายตัวเองเป็น
อืม อ่า อ่า
จะเข้าหากรรมการยังไงแบบให้เราดูแบบเฮ้ยเพิ่มคุณค่าขายตัวเราได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พอสายถัดมาเป็นแอร์อาระเบียค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นความแบบมี energy
อ
หนูรู้สึกืแบบนั้นนะคะเพราะว่า process มันยาวมากแบบตั้งแต่ตี
ม อืมอืมอืม
4หนูตื่นมาตั้งแต่ตี 4ยันสี่ห้าทุ่ม
อ๋อ ตื่นมาแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่ <laughs> process มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่ตีสี่
<laughs> งงงว่าแบบ เธอมาถึงอะไรตอนตี 4คนอาจจะแบบเอ๊ะ <laughs> อ่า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 โอเค่
ไม่ใช่ตื่นมาแต่งหน้าค่ะทุกคน ใช แล้วแบบทางแอร์อาระเบียเนี่ยเขาชอบคน energy เพราะว่า flight มันยาวอย่างที่หนูบอกไป
อืม อืมอืมอืม
ก็คือเขาชอบคนที่แบบว่าเฮ้ยดูแบบกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่า
อืม
flight มันยาวมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือ grooming ต้องเป๊ะ
อ่า
<laughs> หน้าต้องแน่นตลอดเวลาบิน18ชั่วโมงหน้าจะต้องไม่หลุดปากต้องแดงตลอดเวลาแบบเนี้ยค่ะ
เออ
ก็หนูคิดว่ามันเป็นด้วยเรื่องของการตอบคำถามการมีประสบการณ์การทำงานมาบ้างค่ะแล้วก็เป็นในเรื่องของ
อืม
grooming ด้วยใช่ค่ะ
อื ม
แล้วก็
แล้วสิงคโปร์
สิงคโปร์หนูคิดว่า น่าจะเป็นเพราะประสบการณ์ที่หนูได้นำมาจากแอร์อาระเบียค่ะถึงแม้ว่าจะเป็น
อืม
low cost กับ full service แต่ว่าเราก็ยังมีทักษะเบื้องต้นในการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือวิธีการดีลกับผู้โดยสาร
อ
ค่ะเบื้องต้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทางสิงคโปร์อะค่ะน่าจะมองเห็นในตัวเราว่าเราอะสามารถทำงานกับเขาได้จริงๆค่ะ
ืม อืม อยากถามชมพู่ว่า
ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาเป็นแอร์ตอบก่อนอื่นเลยเล่ามาขนาดนี้
อ๋อคือถ้าถามว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่าอยากเป็นแอร์รู้แค่ว่าอยากทำอาชีพเนี้ย
เอา อืม อ
รู้สึก
ืม
ว่ามันเป็นอาชีพที่สวยอะตอนที่เราเป็นเด็กๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสวยจังอะเขาทำอะไรอันนี้อาชีพเนี้ยมันเรียกว่าอะไรหรออย่างเงี้ยเราอยากทำแบบเนี้ยมันมีแค่นั้นเลยค่ะคือเราอยากเป็นแอร์เพราะเราอยากเป็นแอร์ค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม เป็นแอร์
ใช่ใช่ใช่จริงๆใช่ค่ะถามว่าแบบเอ้ยอยากเที่ยวเหมือนคนอื่นไหมมันก็ไม่ใช่อะค่ะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบงานที่แบบว่าเฮ้ยได้แต่งหน้าทำผมแล้วใส่ชุดสวยๆอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็คือ
เพราะอยากเป็นแอร์ อ่า
passion อย่างหนึ่งอะค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกไปเรียนที่ไต้หวันน่ะ
อ๋อตอนนั้นสอบติดมหาลัยหนึ่งที่ไทยอะค่ะแล้วเขามีโครงการ
อ่า
exchange ก็คือเรียนที่ไทย1 ปีเรียนที่ไต้หวันอีก3 ปีค่ะ
โหเรียนไต้หวัน3 ปี
ใช่
เยอะกว่าเรียนที่ไทยอีก
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จริงๆไม่ชอบภาษาจีนแต่ว่า
อ่า
น่าลองดูเผื่อแบบอนาคตอยากเป็นแอร์มันน่าจะได้ใช้
อ่า
ก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่นู่นค่ะ
อืมแล้วเราเรียนคณะอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไร
ท่องเที่ยวค่ะ
ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่า เราคิดว่าแบบ การที่แบบเราได้ไปเรียนไต้หวันหรือว่าได้ภาษาจีนเนี่ยมันมีส่วนช่วยให้เราติดปีกไหม
หนูว่าช่วยมีส่วนช่วยเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าอย่างตอนที่หนูได้
อืม
IA ใช่ไหมคะหนูก็ได้รอบจีนแล้วซึ่งความกดดันในรอบที่เป็นรอบเฉพาะอะค่ะมันลดลงไปเยอะแล้วมันเป็นการตัดคู่แข่ง
อืมอืม อ่า อ่าคือเหมือนแบบมันไม่ได้แบบว่ารับคนที่ได้ภาษาอื่นๆแล้วก็รับได้แต่คนที่แบบพูดภาษาจีนเท่านั้นมันก็เลยเหมือนคู่แข่งลดลง
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเหมือนแบบว่ามันต้องมีใบ cer ใบอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะใช่มันก็เลยแบบเอ้ยเหมือนตัดไป
อ่า อ่า
พอสมควรเลยค่ะ
เฮ้ยแต่พี่ได้ยินว่าจีนไต้หวันเนี่ยมันใบ cer มันไม่เหมือนกับจีน
ไม่เหมือนค่ะแต่ว่ามันจะยากกว่าหนูต้องมาสอบเป็นของจีนค่ะ
ใช้ได้ เอาต้องมาสอบอีกอันนึงโอ้งี้ไม่ต้องมานั่งเรียนของจีนอีกอันนึง
ใช่ อ่ะมันพอเดาได้ค่ะเพราะว่าของทางไต้หวันน่ะจะยากกว่าของจีน
อ่า อ๋อ
จะเป็นตัวเต็มจะเขียนเยอะกว่ายากกว่าแต่ว่ามันเวลาพูดอะค่ะเหมือนกันเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยค่ะการวางรูปประโยคหรือคำศัพท์เงี้ยค่ะเหมือนกัน
อ่า อ๋อ ได้ SSK เท่าไหร่บอกได้ไหม
ห้าค่ะ
โอ้ยถ้าถามเราตรงๆ จริงๆแล้วเราอยากเป็นแอร์สายไหนมีไหมบอกว่า นี่คือสายของฉันน่ะนี่คือที่สุด
หนูตอบยากอะเพราะมันมีสองสายในใจมาโดยตลอด
อ่ะสองสายนั้นคือสองสายอะไร
ถ้าเป็น low cost อะอยากอยู่แอร์เอเชีย
อุ๊ย แล้วอีกอันหนึ่งอะ
ก็ถ้าเป็น full service ก็อยากได้สิงคโปร์ <laughs> จริงๆค่ะ
จริงวะเนี่ย แล้วเป็นสายที่เราได้ทั้งสองสายด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แต่ประเด็นคือมันต้องเลือก
<laughs> ทำไมถึงอยากออกจากแอร์อาระเบีย
เอาจริงๆเป็นเรื่องของความ suffer ในเรื่องของความไกลบ้าน
อืม
เราคิดถึงบ้านนะคะมันกลับบ้านยากด้วย
อืม อืม
ใช่ค่ะแบบอย่างต่อให้มีตั๋ว standby อะค่ะ ก็ยังยากอยู่ดีเพราะว่าไทยอะค่ะ Bangkok เป็น destination ที่ใครๆก็อยากมา
อืม อ่า
ใช่ค่ะเครื่องมันจะเต็มตลอดแล้วบางทีมันจะทำให้มีปัญหาอย่างเช่นสมมติเรามาได้แล้วแต่พอเราจะกลับอะตั๋วเต็มมันไปกระทบกับการงานบางที
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้แอร์อาระเบียก็กำลังจะเปิด route
ใช่ค่ะกำลังจะเปิด route
ซาจ้ามากรุงเทพนะ
ซาจากรุงเทพค่ะ
มันก็น่าจะแบบว่าทำให้
น่าจะมีโอกาสในการกลับบ้านได้ง่ายมากขึ้นมีเลโอเวอร์ด้วย
เออ เออน่าจะโอเคหรือเปล่า
ค่ะ น่าจะโอเคมากขึ้นแต่ว่าหนูอะอยู่ base อาบูดาบี
อ่า
<laughs> ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน
ย้าย base ไงย้าย base
มันย้ายได้แต่ว่าตอนนี้หนูได้สายใหม่แล้วไง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าแบบแอร์อาระเบียเงินก็ดีอ่ะแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
เงินเดือนแสนทะลุแสนทุกเดือน
ทะลุแสนใช่โดยประมาณก็คือเกือบทุกเดือนถ้ายิ่งอยู่ชาจาเงินเยอะมาก
ทุกเดือน เออ ใช่ดังนั้นน่ะถ้าทะลุแสนทุกเดือนอย่างเงี้ย ดีกว่าอยู่ไทยอีกนะ ที่ไทยไม่มีทางเงินเดือนแตะแสนนะไม่ว่าสายไหนตอนนี้ก็ไม่มีเงินเดือนแตะแสนนะ มันจะโอเคเหรอ
มันเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่ามันเหมือนแบบอะเราสาวขี้เหงาคิดถึงบ้านเราคิดถึงความแบบความสบายใจ
อืม อื ม
ในหมู่แบบเราอยู่กับเพื่อนคนไทยทานอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบมันไม่เหงาอยู่ที่นู่นมันไกลบ้านนะคะต่อให้มีเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนไม่ได้ว่างเจอเราตลอดเงี้ยค่ะมันก็จะมีความเหงามีความแบบ
อืม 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 อืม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 
อ่า
เพราะเพื่อนก็ต้องบินเหมือนกันอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าสังคมการทำงานที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ที่นู่นค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงตรงไปตรงมามากกว่าค่ะอย่างสมมุติว่าเรามีปัญหาบน
อืม
flight conflict ระหว่างลูกเรือเองเนี่ย
อืม
เราสามารถพูดบน flight ได้เลย
โอ้
หรือไม่ก็กับเราสามารถแจ้งหัวหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่จะได้รับรู้แล้วพอเราจบ
อ๋อ
flight แล้วก็มาทำ post flight briefing กันแล้วก็
อืม
พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เราสามารถพูดได้ค่ะว่าแบบเอ้ยเขาทำแบบเนี้ยเราไม่พอใจนะ
โห
ใช่
จริงเหรอแล้วพูดกันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
เราพูดได้ค่ะเราพูดได้ใช่ค่ะใช่ค่ะเราพูดได้เรามีสิทธิ์ที่จะพูดค่ะ
เหรอ โอ้
ใช่
ตรงมากเป็นแบบว่าตอนกลางนี่คือเขาตรง
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรื่องที่เขาทำบางเรื่องบนเครื่องอะค่ะมันส่งผลต่อเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามอะค่ะหรือมันส่งผลต่อสภาพจิตใจของลูกเรือ บน flight อะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็สามารถบอกเขาได้ว่า เราไม่โอเคเรื่องเนี้ยมากๆเรา report นะ
อื ม โห
ใช่
report ด้วย
ใช่ค่ะก็คือ report เลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่เราก็ต้องแจ้งให้เจ้าตัวทราบก่อนว่าเรากำลังจะ report เขานะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดนะเนี่ย
ใช่
สายอย่างสายที่พี่อยู่นี่คือแบบว่าจะ report นี่คือแบบ เออพี่อยู่มา7 ปีไม่เคย report ใคร
หนูไม่เคย report ใครเหมือนกันค่ะ
เอาแต่นึกว่าบอกว่า
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนกัน
จริงเหรอ เราอยู่ที่นั่นชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้างเอาแบบองค์รวมอืม
องค์รวมจริงๆแล้ว ค่าครองชีพแพงค่ะ
อื
บอกตามตรง
มอืม
ค่าครองชีพแพงแต่ถามว่ามันจัดการได้ไหมในเงินเดือนเท่านั้นมันจัดการได้ค่ะแต่ว่า
อืม
ถ้าคนที่ติดเที่ยวติดปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะเหงาเหงาหน่อยเพราะว่าที่นู่นมันไม่ได้เปิด
อืม
ดึกขนาดนั้นเหมือนที่ไทย
อ่า อ่าเราไม่นี่เราไม่ใช่สายปาร์ตี้เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ชอบ
แซบแซบขนาดนี้ไม่ใช่สายปาร์ตี้เหรอ
ชอบแต่งตัวแต่ไม่ชอบเที่ยวค่ะ
อ่า อ่า จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ใครไปเห็นน้องชมพู่แดนแดนที่อยู่นี่
ไม่จริงของปลอม
อ่าเอาของปลอมนะไม่ใช่เราคนนั้นไม่ใช่เราอ๋อโอเคโอเคถามงี้ดีกว่าว่าเคยสมัครแอร์แล้วเรารู้สึกว่าแบบนี่คือความทรงจำที่สุดในชีวิตหรือแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มันทำไมมันแย่ขนาดนี้เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมเคยเจออะไรที่แบบเฮ้ยสมัครแอร์มัน
มีค่ะ
เป็นยังไงอ่ะเป็นเกิดอะไรขึ้น
มี คือตอนนั้นย้อนกลับไปปี 2018 ตอนนั้นยังไม่ได้สายไหนเลยตก pre-screen ทุกสายจำได้ว่ามีสายหนึ่งที่ให้หนูผ่าน
อืม อืม อืม
pre-screen คือเวียดเจ็ต
อ่า
ตอนนั้นดีใจมากแต่ผ่านแค่ pre-screen นะ <laughs> แล้วก็ไปตก talent show
<laughs> ไปถึง ไปถึงการแสดงไปรอบการแสดง
จะ ตก talent show ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เสียใจแต่ก็ยังไม่มากแล้วหลังจากนั้นก็มีสิงคโปร์มารับสมัครค่ะ
อ่า อืม อ่า
ก็สมัครสิงคโปร์
อืม
แล้วด้วยความที่เราอ่ะตก pre-screen มาตลอดอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คาดหวังเลยค่ะวันนั้นไปแบบไม่คาดหวังปล่อยจอยคิดว่าแบบโห
อืม
full service ไม่มีทางอ่ะห้าดาวเรามันจะไปได้ได้ยังไง
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วพอไปถึงวันนั้นอะเข้าไปถึง final แล้วกดดันตัวเอง
อ่า
พูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยรอบ final ทั้งที่ถามง่ายมาก
<laughs> ถามเขาถามว่าอะไร
ถามว่าแบบปกติชีวิตประจำวันชอบทำอะไร
เขาถามง่ายมากเลยนะ
ใช่แบบพูดคุยกันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็แบบว่าเออแล้วทำไมแบบได้ภาษาจีนทำไมไม่สมัครสายอื่นล่ะทำไมเออทำไมถึงมาสมัครสิงคโปร์หรออะไรแบบเนี้ยค่ะคือมันง่ายมากเลยใช่ไหมคำถามมันส่งมงอะแต่ด้วยความที่เราตื่นเต้นแล้วเรากดดันมากๆว่าแบบเฮ้ยมันอีกก้าวเดียวอะเราจะได้แล้วแล้วสรุปเดินออกจากห้องมา
อ่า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  อ่าอ่า เออ อื ม
ตก
อืม
จำทางออกไม่ได้เลยอะเดิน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 ลงบันไดแล้วก็ปาดน้ำตาแบบเนี้ยค่ะ
จำทางออกไม่ได้
ใช่ค่ะจำทางออกไม่ได้จำได้แค่ว่าเดินเดินแล้วแบบออกทางไหนพี่คะออกทางไหนเหรอคะอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วก็เดินร้องไห้
โอ้ยนึกแล้วน้ำตาไหลแทนเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดินร้องไห้แล้วก็แบบร้องร้องร้องอย่างเงี้ยสะอึกสะอื้นกลับบ้านใช่ค่ะ
มันคงเป็นแบบว่าในที่เราบอกว่าเป็นสายที่อยากได้ที่สุดด้วยใช่ไหมแล้วมันก็แบบแล้วมันก็เลยยิ่งกดดันตัวเองตอนนั้นแล้วแบบเอ้ยฉันมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วพอมันถึงตรงนี้ปุ๊บเรารู้ว่าเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
final แล้วมันแบบ
ใช่ค่ะมันเหมือนแบบอีกก้าวเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ยเราจะได้มาครองแล้วเปล่าค่ะตก
เออ เออ เราก็เลยมองว่าอันเนี้ยคือ
ฝังใจกินข้าวไม่ได้อีกเกือบเดือนใช่ค่ะไม่กินแบบซึมมาเหมือนโดนแฟนบอกเลิก
ฝังใจที่ <laughs>
เจ็บกว่าอีกตอนนั้นนะคะแบบว่าทรมานมาก
เออ เคยคิดไหมว่าหรือว่าชีวิตนี้เราอาจจะเป็นแอร์ไม่ได้แบบมันอาจจะไม่ใช่ทางของเรางั้นเราเลิกไหม
มันมีแวบๆที่คิดแต่ว่าไม่หยุดค่ะมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันไม่สุดอะมันเกิดมาชีวิตนึงมันต้องเอาหน่อย
อืม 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 อืม
มันต้องไปให้สุดคือมันท้อแต่ว่ามันก็ยังเชื่อในตัวเองเสมอค่ะว่าเราต้องทำได้
ผ่านจุดท้อมายังไงอ่ะ
จุดท้อช่วงนั้นก็คือร้องไห้ทุกวันเลยค่ะแล้วก็มันต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
ก็คือทำงานประจำด้วยค่ะพอเลิกงานมาก็มีเรียนพิเศษภาษาอังกฤษค่ะเป็นแบบทั้งคลาสพูดคลาสเรียนคลาสเขียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ บางวันที่มีเรียนก็ไปเรียนบางวันไม่มีเรียนก็จะไปยิมค่ะไป
อ๋อ
ฟิตเนสไปออกกำลังกายค่ะเพราะว่าน้ำหนักเกิน
อืม
แล้วก็พอเสาร์อาทิตย์มีรับสมัครแอร์ก็ไปสมัครค่ะแล้วก็บางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปสอบ
อืม
up คะแนน TOEIC อะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือวน
อืม
loop แบบนี้มาตลอดเป็นปีค่ะ
อืม
กว่าจะได้
แล้วเราผ่านจุดท้อมายังไงอะ
ก็คือ เชื่อในตัวเองเสมอว่าเราต้องทำให้ได้อะค่ะรู้สึกว่าการที่เราลงทุนลงแรงทั้งหมดอะมันต้องไม่สูญเปล่าค่ะไม่ว่าใครจะพูดยังไง
อืม อืม อืม
มันไม่มีใครทำอะไรเราได้ถ้าเราเชื่อในตัวเองค่ะ
อืม บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นแอร์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องลงคอร์สเรียนก็ได้เออแต่ว่าเราก็ลงคอร์สเรียน
ใช่ค่ะ
มาคือเราคิดว่า ในมุมของเราตอนเนี้ย
ค่ะ
ถ้าในมุมของคนที่เป็นแอร์มาแล้วด้วย
ค่ะ
เรามองย้อนกลับไปถึงคอร์สเรียนเราคิดว่ามันจำเป็นไหมในการเรียนคอร์สแอร์
สำหรับหนูอะหนูว่าหนูจำเป็นเพราะว่าหนูรู้ตัวว่าหนูขาด
อืม
หนูภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะหนูจะถนัดทางพูดมากกว่าการสื่อสารมากกว่าแต่หนูอะ
อืม
grammar ไม่ได้เลย
อืมอืม
<laughs> ใช่ค่ะแล้วถ้ายิ่งแบบไปกาตาร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเขียน essay แบบเนี้ยค่ะหนูก็จะแบบ
อืม
no idea มากๆว่าแบบเฮ้ยเราต้องเริ่มยังไงอะเราต้องเขียนยังไงหรอถึงจะแบบผ่านไปรอบถัดๆไปแบบนั้นนะคะก็คือเหมือนเรารู้ว่าจุดอ่อนเราคืออะไรเราก็ไปเสริมตรงนั้นมากกว่าค่ะ
อืม อืม อืมอะในฐานะที่เราเป็นแอร์มาแล้วเนาะเออแล้วก็น้องๆที่ดูอยู่อาจจะรู้สึกว่าเอออยากฟังในมุมของพี่แอร์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่แบบเขามีความฝันอยากจะเป็นแอร์แล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนทางตอนนี้มันมืดมนจังเลย
ค่ะ
<laughs> อืม
ก็คือ อันดับแรกอะเราอย่าสนใจคำดูถูกของคนอื่นอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้อะค่ะเพราะว่า
อืม
เราอะถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วอะหนูเชื่อว่าคนเราอะสามารถประสบความสำเร็จได้ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครค่ะ
อืม อืม
หนูเชื่อในคำพูดนี้มาตลอด
อืม
แล้วก็ ถ้าเรารู้ว่าเรา มีจุดด้อยจุดไหนจุดอ่อนจุดไหนอะให้เราปรับให้เรายอมรับว่าเอ้ยอันเนี้ย เราต้องปรับนะเราก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเราขาดอะไรมีจุดเด่นอะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับหรือเพิ่มมูลค่าตรงนั้นอะให้มันถูกต้อง
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วทุกวันเนี้ยคอร์สเรียนต่างๆมีเยอะมากทั้งจากทาง YouTube เองหรือว่าจากทางสถาบันหลายๆหลายๆที่ของพี่มีนาก็คือมีทั้งคอร์สเต็มทั้ง Intensive ก็สามารถเลือกเรียนได้แล้วในราคาที่แบบไม่ได้แพงด้วย
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้น้องๆที่อยากเป็นแอร์ค่ะไปถึงฝันได้ใกล้มากขึ้น
เราคิดว่าเราจะทำอาชีพแอร์ไปนานแค่ไหน
จริงๆเรามองตัวเองไว้อีกประมาณสัก5 ปี
ทำไมล่ะเราไม่แบบว่าอยากทำไปแบบจนแก่ <laughs> แก่จนแบบเออเกษียณเหรอหรือว่าไงบ้าง
คือพอลองเป็นมา2 ปีอะค่ะสิ่งที่ค้นพบก็คือเราป่วยง่ายอย่างเงี้ยค่ะก็จะป่วยืง่ายขึ้นมีปัญหาเรื่องการนอน
อ ม จริงปะเนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนยังไงอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ การนอนแบบว่าเราจะนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ไปบินได้นะคะแต่ว่าพอไปบินมาแล้วอะมัน
อืม
fatigue
อืม
<laughs> ใช่ค่ะมันก็จะฝืนๆแบบเนี้ยค่ะแล้วพออย่างตารางบินบางครั้งอะค่ะเป็น2 night แล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็น1 day
อ่า
ติดติดกันมันก็ปรับยากเนี่ยค่ะแล้วก็อาการต่างๆแบบเจ็บป่วยจากที่ไม่ค่อยป่วยบ่อยมันก็จะป่วยบ่อยมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อืมเราก็รู้สึกว่าโอเคอยากจะอยู่สักระยะหนึ่งให้เราแบบอิ่มตัวจากตรงนี้
ใช่ค่ะสักระยะหนึ่งใช่ค่ะ แต่พอถึงเวลานั้นอาจจะยังอยากบินต่อก็ได้ค่ะ
<laughs> อาจจะแบบเอ้ยเอ้ยแบบนี้ก็โอเค
<laughs> อีกนิดนึง อีกสักปีสองปี
<laughs> พออยู่ไปเรื่อยๆก็จะอ่ะ10ละเอ้าเมื่อไหร่จะออกโอเคมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมอีกไหมก่อนที่จะจากกันไป
10 แล้ว ก็คือถ้าน้องๆคนไหนนะคะสนใจอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสก็สามารถมาเรียนได้กับพี่มีนานะคะก็คือที่นี่เนี่ยสอนด้วยคุณครูที่มากไปด้วยความสามารถทั้งประสบการณ์การบินประสบการณ์การสอนแล้วก็ทุกคนใจดีพร้อมติดปีกให้น้องๆพร้อมสานฝันให้น้องๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อืม นี่ตอนแรกไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกชมพู่ให้แบบว่าโอ๊ยขายไม่ต้องขายของอะไรอย่างงี้น้องขายเอง
ขายเองค่ะ น้องขายเองเพราะว่าติดปีกกับพี่มีนามาแล้ว
น่ารักมาก น่ารักมากขอบคุณมากค่ะพี่หวังว่าพี่แบบจะได้แบบคืออยากไปอาบูดาบีมากตอนเนี้ยแต่แบบขอหาวันหรือถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวพี่ตามไปสิงคโปร์นี่ค่ะ
ค่ะ เย้
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ